คุณขยับไปตามซื่อๆกันเนี่ย
ขยับไปตรงที่มันไม่แตกน่ะ
ตรงที่มันตรงๆอ่ะเออ
นั่นแหละ
เออ
จับดูแบ่งครึ่งสีกันนั่นแหละสีส้มเนี่ยแบ่งครึ่งมันเข้ากันตีสาม
เออ ไปเลย ไป ไปอ่ะ
งั้นตีสามเส้นนี้ก่อน
ครับ
ครับตีสามเส้นนี้ก่อน กายช่วยกันตีนั่นแหละ
อันนี้สีมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับมีอยู่ครับ
ใช่ใช่
นี่คือกึ่งกลาง
กึ่งกลางครับ
กลางของมัน
โอเค
สีส้มเป็นตัวกำหนดว่า เราต้องตีกึ่งกลางนั่น และตัวบีฟอร์มสีอาร์มลอดก็ต้องตีตรงกึ่งกลางสีส้ม
ไอ้โซ่แขกว่างผมจะ
ต้องนี่หรือมั้ง ไม่ต้องการแกะยาก
แน่นเลยเหรอ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เข้าก็ได้นะป๋า
มันต้องงัดเข้าเหมือนกันเลย
ไม่รถครับว่าง
รถมาด้วยครับ
อะไรกัน
เข้ามาเร็วนะ
ตอนนอกมึงอะเขาว่ามึงอย่ามองเอาเข้ามาก็ได้
แล้วรถใครมารถโต้งนี่หว่า
ตู้ไปไหนอ่ะ
ตรงไปไหน
ฮะ
ไอ้ปิดรถ
ตรง
โต้งแล้วรถละไม่หอเนี่ยอยู่บ้าน
ไอ้ รถ
ปลายพร้อม
รถมันคน
เออ
ไป
เฮ้ย
เออ
ไม่กลาง
โอ้ลืมป๋า
เออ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 
อ่า
มองอยู่หน่อยเดียวสีส้มไม่ดูซะแล้วไอ้น้อง
เออ ขนาดตีไปแล้วอันแล้วนะ
มันมีสองส้มพี่
มีสองส้ม
ดูปลายดูปลายมัน
เออ เอาไปเต้าๆกันมันจะอยู่คอ
แกยัง
มันต้องเขาไม่ได้เอาไปไหนหรอกแค่ไว้เดี๋ยวชุดลำปางดู
กันเลย
นี่
ไม่ได้
ส้มนี้ครับ
ครับ
ครับ
เอาสั้นไป
พอก็ได้โทษไม่ต้องงัดหรอกโลดไม่ต้องงัดหรอกพอละปลายเนี่ยเดี๋ยวออกยากกายตีก็บีกายตีบีเดี๋ยวให้มันก็เดินให้มันแค่
กายตีแฮม เหลือให้มันสักเกี่ยวนึงเออ เออพอ
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ รอเทปต่ำให้โต้หน่อย
ให้แล้ว
พอแล้วล่ะพอแล้ว
จะนายครับผมว่าให้มาฝึกช่วยผมพวกผมตีสักกิโล
เดี๋ยวดู
เออ
ขึ้นมาให้ขึ้นมาเลย เอาแคปใส่เข้าไป เอาเทปพัน
ครับ
ไปก็เป็นตัว ยาง
ยัง
ล้างหุ้ม จับคน
เทป
เทปพันปลายไว้หน่อย ตรงที่เท้าหน่อย
นี่เป็นเทคนิคเนาะ
ครับ
นี่เอาเทปแรงต่ำพัน
ที่เจ้านายถามพี่วัดมาไงกันมันเวลาใส่แล้วมันจะได้ไม่รูดไม่ร่วงไงเราจะได้ ง่าย
เพื่อน
ไม่เตือนพอแล้วล่ะ หัวท้าย สำคัญตอนตีแหละจะต้องตำแหน่งยังไงมันจะ
นี่ยาก สุดเลยใช่ไหมตี
ยากตอนนี่แหละ
ฟอร์มนี้ ทั้งหมด11เส้น
คือมันต้องแบ่ง สีส้มก็ตรงกลางสีส้มครับ
นี่ คือเริ่มจับตัวงอนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ
นี่ยากคือตอนเริ่มเลยใช่ไหม
ตอนเริ่ม นี่แหละ
ทีนี้
ไม่ต้องฝืนมันให้เข้าเกลียวเนี่ย คือให้มันเข้าวางตำแหน่งก็ไม่อย่างเงี้ยครับเลยเนี่ยวางตำแหน่งแล้ว
วางตำแหน่งนอนพอดีเลย
อ่า
ตำแหน่งนอนมันอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็นั่น
นี่งอป่ะ
มันงอไม่
ไม่งอเนาะ
งออยู่ปะ
งอก็ไม่เอาแล้ว
แตงเก่า
เปลี่ยนเส้นใหม่เดี๋ยวมันไม่เข้าครบ11 เดี๋ยวเลือกดูที่มันใกล้เคียงกัน
ออกมา
นี่คือเปลี่ยน
ไม่รู้
มันยากตรง
วางเลย
มันถ้ารู้หลักมันก็ไม่นั่นแล้วครับเจ้านายมันก็ให้มันไปตามรูปของมันน่ะมันก็นั่นแหละ เดี๋ยวมันไม่ต้องหมดก็ได้ อันนี้แข็งอยู่
เอ้ยเบรกมาแล้วบอกมันเบรกมาแล้ว
ว่าทีแรกก็ไม่รู้ว่าต้องวางประมาณนี้ไงก็คือฝืนตอนเข้าทีแรกเลย ให้เข้าเกลียวเนาะมันก็เลยจะนั่นรูปมันไม่ตรงจะห่าง นั่นน่ะ
ได้พี่
ห่างเดี๋ยวก็ตีซ้อนอีกทีครับ
เดี๋ยวตีซ้อนได้นะอ๋อ
ครับ ถ้าตีไล่เดี๋ยวเข้าแคมป์ไม่ได้พี่
ถ้าตีไล่นี่ แคปไม่เข้า
อ๋อ
ต้องตีมั่วตีข้ามไปข้ามมา
เอาตีข้าวไปเข้ามามั่งยังครับ
ไก่ที่ใส่ให้
นายพ่นไปเต้นนะ แต่ไอ้แคมป์ตัวนี้เราได้หรือเปล่าเนี่ยตัวเราฟ้ารูแล้วใช่ไหม
ฟัน
ครับตัวควัน ถ้าไม่คว้านก็ไม่เข้า
เออ
ไม่
modify
อ๋อตีไม่ต้องเรียงก็ได้นะเดี๋ยว
ครับ ครับครับ
เรียง ลูกยาง
ขี่ไอ้
มันจะเข้ากลุ่มมันพอดีเออ
เอา
เราดูว่าเอ๊ะเราได้ ได้เลย ตาชายขึ้นตีคนเดียวเลยนะเดี๋ยวนี้ ตาชายนะเก่งเลยอ่ะ
โอ้ยมันไม่เอาคนอื่นครับ
เออ
ร่วมเกะกะพี่
เกกะ แสบตัว
ใส่คนเดียวเลย
บอกให้ น้องไปช่วยตีหน่อยบอกไม่เอาเกะกะ
อืม
เอาทำไมไม่สอนบ้างไงเด็ก
อืม
ลูกน้องไม่เอา
แล้วไปสอนอีกต่างหากนะ
ไม่สอน
ไม่เลย
อยากรู้ให้มันสังเกตเอง
ไม่สอน
แสบ พอตีเป็นแล้วไม่สอนชาวบ้านเลยอ่ะแหม
ไม่เอาเลย ไม่ยอมไม่ขึ้นเลยบอก
แสบตวงเลยตาชายนี่
ไม่บอกเลยมันอยากรู้ให้มันทำเองอ่ะ
เออให้มันสังเกตเองเหรอโอ้โห
โอ้โห
ครับครับ
รักจำได้ไงมันไม่
อันนี้มันต้องขึ้นไปสอนถึงบนเสาอ่ะ
มีแท็กติกมันจะตีได้ไงอ่ะมันต้องมีแท็กติก
ครับ
ตรงไหน
มันต้อง
เออ ออกมาเรียงไม่ได้มันก็จับยัดเข้าไปตรงช่องไหนเดี๋ยวมันก็เต็มไปเองเนาะ
ครับ อันนี้มันมีฟอร์มเก่ามันเลยงอ
รีฟอร์มเก่ามันจะนั่นเหรอ ระยะเก่าก็ยังใช้ได้อยู่เนี่ย เออ เข้าประกวดได้ไหมใช่ไหม ครบยัง
ครบแล้วพี่
เรียนหนึ่ง
อ่า
นี่งอ
ครับตรง
เรียนหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
มันต้อง11อ่ะ ตอนนี้ไม่ได้มัน
ห้างไหนไปห้างหนึ่ง
หมุนดูว่าช่องไหนที่มันจะ
นี่
เช็คหาได้
ต้องเข้า
สายข้างบนหมุนหาเอา
หมุนเอามันจะครบ11เส้นพอดีครับเจ้านายเต็มพอดีโป๊ะเป๊ะ เย่
บอกว่าตีอย่าให้เป็นระเบียบตีมั่วถึงจะเข้า
ตีไว้ก่อนอ๋อ จะเรียงไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ได้
ประกอบแคมป์เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนก็ได้เจ้านายก็ถ่ายอยู่ก่อนโลดเจ้านายก็ถ่ายตรงช่วงมันโป่งอยู่ก่อน
ได้ มันถ่ายวิดีโออยู่
แล้วประกอบไปกัน
ดูตัวนี้ไปคว้ามาหน่อยเนาะ
ครับ
ใช่ถ้าไม่คว้าแล้วเวลาเข้าสลักมันจะเข้ายากครับเจ้านาย
งั้นมันจะเข้าไม่สุด
ครับ
ดู
มันต้องให้ใหญ่กว่ารูตัวในหน่อยหนึ่งเวลาจะแทงไปมันก็จะ
ประมาณ 6 หุนใช่ไหมครับกี่หุนนะ
ไอ้ 16/15ครับ
ควาน เดี๋ยว
ตัวเล็กอ่ะพอดีเลยครับตัวที่
ตัวที่ผมเอาติดกับแท่นนะครับ
ปูพัฒนาพอดี
อ๋อ
อุปนาก็ได้เราก็ซื้อรูใหญ่ เนี่ย
เท่าไหร่6 หุนนะ
ต้องไปเจอ
16/15ครับ
16 เข้า 15
ครับ
เนี่ยเรียบร้อยครับเจ้านาย
ไอ้ครึ่งนิ้วอะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับ
มันใหญ่ พอแล้วล่ะพอแล้วครับ
โอเค
พอแล้ว
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะออกเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม้
นี่จัด โอ
เข้ากล้องด้วย